Sino Logistics Corporation จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสที่ดีที่ผมได้มาอัปเดต ธุรกิจของ Sino ในครึ่งปีแรกนะครับ แล้วก็การควบรวมกิจการกับบริษัท AS Logistics นะครับ ในการให้บริการธุรกิจทางอากาศนะครับ รวมทั้งแผนในการขยายไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ก็คือมีประเทศมาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็การอัปเดตผลประกอบการของเรานะครับ ก็ ถือว่าครึ่งปีแรกนะครับ เราก็สามารถ ทำผลประกอบการได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบจาก tariff นะครับบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังคงทำให้ตัว รายได้ของเรานะครับดีนะครับ แล้วก็ ตัว margin เราเนี่ยดีขึ้นนะครับ จากเมื่อปีที่แล้วเมื่อเปรียบเทียบกันในช่วง ในเวลาเดียวกันนะครับ ตัว Net Profit เราก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ จากเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของการควบรวมกิจการธุรกิจกับ ASL นะครับ หรือ AS Logistics เนี่ยก็เกิดขึ้นโดยการที่เราต้องการขยายตัวฐานสินค้ารายได้ของเราด้านของการขนส่งทางอากาศให้มากขึ้นกว่า 1% นะครับ โดยที่เรา ได้ให้ทางบริษัทย่อยของเราที่ชื่อว่า SNC Cargo Services เนี่ยไปทำการเข้าซื้อกิจการบริษัท AS Logistics จำกัดนะครับ โดยถือหุ้น 100% นะครับใน AS Logistics แล้วเราก็ จะให้ AS Logistics เนี่ยเริ่มให้บริการภายใต้ แบรนด์ของโลโก้ของ Sino เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ วันที่ คือวันที่ 15 กันยายน คือเมื่อวานนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ว่ารายได้ของ AS Logistics เนี่ยก็จะเติบโตขึ้นมาจาก 80 ล้านในปีที่แล้วนะครับ เป็น 100 ล้านในปีนี้ แล้วก็เป็น 200 ล้านในปีหน้านะครับ ก็จะทำให้รายได้สัดส่วนของทางขนส่งทางอากาศเนี่ยปรับขึ้นมาเป็น 5% ในปีหน้านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีรายได้ที่เป็นด้านของ Logistics Support ด้านของโกดังคลังสินค้าเนี่ยแล้วก็ขนส่งทางในประเทศ Cross Border อีก 5% นะครับที่ปรับขึ้นมา แล้วก็ขนส่งทางเรืออีก 90% นะครับ อันนั้นคือเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้จากนี้นะในอีก 3-5 ปีข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยนอกจากการลงทุนในธุรกิจ Air Freight ของ AS Logistics แล้วเนี่ยเรายังคงขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็คือมาเลเซียเวียดนามนะครับ แล้วเราก็มีแผนจะลงทุนเพิ่มในประเทศอินโดนีเซียเพิ่มมากขึ้นนะครับ คิดว่าน่าจะเสร็จภายในไตรมาสที่ 1 ของปี 2026 ได้ครับ สำหรับคลังสินค้าที่เราเปิดปัจจุบันนี้ เรามีทั้งหมด 7 หลังนะครับ แล้วก็โดยปริมาณพื้นที่อยู่ที่ 33,000 ตารางเมตรครับ แล้วเราก็มีการ คาดการณ์ว่าเราขยายพื้นที่คลังสินค้าไปถึง 50,000 ตารางเมตรให้ได้ภายในปีหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของ Sino นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่ามีผลกระทบอะไรจากเรื่องของ Tariff ไหมก็ต้องยอมรับว่าครึ่งปีแรกมีผลกระทบเรื่องของ Tariff พอสมควรนะครับแต่ว่าเราก็ยังคงรักษาโมเมนตัมของการให้บริการแล้วก็ยังคงรักษารายได้ได้อย่างดีนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังของปี 2025 จะเป็นช่วง Peak Season ของตลาดอเมริกาที่ Sino ถือให้บริการอยู่ 70% เนี่ยจะทำให้รายได้เราเติบโตมากขึ้นรวมทั้งตัวทั้ง Gross Profit Margin แล้วก็ตัว Net Profit ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าครึ่งปีหลังของเราสดใสพร้อมกับการเข้ามาของ AS Logistics จะทำให้รายได้ของ Air Freight เนี่ยซึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ของปีนี้เป็นต้นไปนะครับ Consol เข้ามาในรายได้ของ Sino Logistics เนี่ยก็จะดีขึ้นครับผม ครับก็ จริงๆอยากขออนุญาตฝากนักลงทุนนะครับก็จะเห็นว่า Sino Logistics Corporation มี Growth Strategy ที่ชัดเจนนะครับการของเราเองเนี่ยเราไม่ได้มองเฉพาะในประเทศแล้วเราขยายธุรกิจไปยังอาเซียนเราบุกตลาดอาเซียนเยอะขึ้นนะครับทำให้เราคาดการณ์ว่าจะมีรายได้จากกลุ่มประเทศอื่นๆเข้ามาให้กับทางบริษัทแม่เนี่ยเยอะขึ้นรวมทั้งการขยาย ธุรกิจที่เราต้องการขยาย Market Share ของเราคือการขนส่งทางอากาศเราก็เปิดการ โดยการทำการควบรวมกิจการกับบริษัท Air Freight ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ให้บริการมายาวกว่า 26 ปีนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุด ที่เราพยายามปรับทำให้การ balance ตัวรายได้ของเราเนี่ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นนักลงทุนจะมั่นใจได้นะครับว่าการ Growth ของเราการเติบโตเราจะดีขึ้นต่อไปในอนาคตแน่นอนครับผม
สำหรับรัฐบาลใหม่และทีม